เย้ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเนยแล้วนะคะ ค่ะในช่อง NoeyNoey เหมือนเดิมค่ะ มาต่อกันกับ part ที่ 5 นะคะ ใครอยากให้พี่ คือยำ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 ไม่รู้ ไม่ชี้แล้ว ไปดูดีกว่าเขาจะให้แบบอะไรนะคะ ถ้าอยู่ด้านบนเขาอาจจะดูได้ดูแบบด้วย หรือว่าเขากำลังจะสร้างแบบอยู่นะ นี่เป็นผู้ที่เหลือรอดหรือผู้ที่ตายคะ น่าจะเป็นผู้ที่เหลือรอดนะคะ ตายก็จะต้องมีชื่อพี่นะคะ แบบมันโหลดอยู่ตอนไหนนะ Infinite of Fashion แบบ ไวกิ้งโซดาไม่รู้อ่ะ เป็นไฟ ไฟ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  ได้มาเดี๋ยวไปบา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  วู้ได้แบบนี้เหรอ นี่ว่านะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เริ่มค่ะ อยากอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นฝน หรือมันเป็นอะไรคะ รอดูสักครู่นะคะ สถานการณ์แบบนี้เหรอ โอ้ยคราวนี้โอ้โห โอ้โหลดแล้วค่ะ ลดแล้ว โอ้โห มาถ้าอย่างนี้แล้วฟ้าถล่มอย่างนี้ไม่น่าไหว โอ้โห จะเหลืองแล้ว 1 2 3เหลือง โอ้โห โอ้โห ยังลดอยู่ค่ะ ไอคนที่เลือดแดงก็ไม่รู้นะคะจะว่าจะรอดไหม โอ้ยโอ้ยไม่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 ฉันยังไม่อยากตาย โอ้ยโอ้ย เลือดลดอย่างเร็วหรือว่าตรงต้นไม้จะดีแล้ว ไอเชี่ย โอ้ย ไอมาสิ ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะคะ พอดีว่าฉันไม่อยากอายอะค่ะ ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะคะ ขอโทษกับคำที่พูดว่าคำหยาบว่าไอ้เหี้ยด้วยนะคะ โทษด้วยจริงๆค่ะ ใครที่พ่อแม่นั่งดูอยู่ก็บอกว่าพี่เขาแบบไม่ได้อะไรนะคะ จริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ คือ มันแบบ สถานการณ์มันก็จบแล้วอะแล้วมันต้องมาอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วย โอ้โห มีคะแนนด้วย โอ้พี่มีคะแนนเลย What คะแนนพี่ไม่มีเลยเหรออุตส่าห์รอดมา 3-4 ตา โอ้พระเจ้า มีเหลือรอดแค่5คนเองค่ะ ไม่น่ารอดกันหรอกนะคุณ I saw my haste be our nation. I'm only to buy all my อันทาเมกาวิลาเซีย ไอโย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 พี่ขึ้นดีกว่า พี่จะขึ้นฝั่ง นะ ฝั่งตรงนั้นดีกว่า เฮ้ยแมปนี้จำได้ว่าเป็นแมปสึนามิ ซาราเฮโย ไม่ใช่แมปสึนามิเป็นแมปลม หรือสึนามิ ไอ้จำไม่ได้แล้วเออพี่ขึ้นไปทางนั้นก็ดีกว่านี่ โอ้รีบๆปรับปีน ป้ายว้าย โอ้ย แม่อาจจะเห็นตัวพี่นะคะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือน กัน ฮะ รักมันได้แบบดีสุดๆนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเออพี่ว่าแบบไม่เห็นตัวพี่ยังดีกว่านะเพราะพี่ถนัด โอ้ ไอดอน รีบรีบลงรีบรีบลงถ้าบันไดตรงนี้ขาดก็ เฮงซวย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 เฮง ซวย เฮงซวยเฮงซวยจังเลย แบบไฟเหรอ โอ้โอ้ไม่น่ารอดนั่นไง สลับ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 ลั อะไร มัสกัส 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 พู หนูรอด เออ เหนื่อยจริงๆ พี่ต้องใส่แว่นด้วย พี่ไม่ได้ใส่ตาสั้นนะคะ ใส่แว่นกรองแสงค่ะ กลัวสายตาตัวเองสั้นค่ะ โอ้ย ปวดมือจัง ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ part นี้ part ที่อะไรแล้วเอ่ยจำไม่ได้แล้ว ต่อกันมาเลย part ที่5หรือ part ที่6โอเคค่ะ อยู่เรียงกันแบบนี้นะ พี่จะเล่นแบบนี้ให้จบแล้วก็สลาเฮโย ไม่ใช่แบบรักกันแค่สลาเฮโย อย่าบอกนะ fire เพราะว่า ไอฉันไม่มีสิทธิ์รอดค่ะ ป้ายเลยดิเกิลตบตา ไม่มีชั้นสองคลิป ไอ้ฟ้ามันจะมาทำฟ้าจะปะตะปะตะไฟอุ้ยเลื่อนรถไปแล้ว สัตว์อะไร เราสามารถดู เลือกคนอื่นได้ด้วยนะ คันตาพี่จะจบแค่ part นี้แหละ แล้วก็ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไม่ อ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ